สวัสดีครับผมทนายจิ๊บครับ
สวัสดีครับผมทนายเอ็มครับ
น้องเอ็มวันนี้เราเป็น EP ที่ 6 แล้ว
อ่า
ผ่านมา 5 EP แล้วมีเรื่องของลุงเข้ามา 2 EP แล้ว
อื
EP นี้จะมีปัญหาเรื่องลุงอีกไหม
ม EP นี้มีปัญหาเรื่องลุงไหมแต่เท่าที่ผ่านมาก็มีเรื่องลุงเข้ามาอยู่นะ
เออ อ๋อที่ว่าข่าวลุงคนดังของบางแสนใช่ไหม
มีหลายลุงเลยไม่ว่าจะลุงบางแสนด้วย
อ๋อมีหลายลุงด้วย อืม
มีลุงไม่ด้วยนะ
อ่ะลุงไม้ด้วย
<laughs>
<laughs> อ๋อแล้วลุงไม้เนี่ยละไว้ในฐานที่เข้าใจนะฮะ
เราเดินทางลุงเนี่ยมาหลาย EP ละ
ครับ
ทีนี้เราไปเรื่องอื่นบ้างไหมเรามีเรื่องอะไรบ้างพี่
แล้วมันมีเรื่องอะไรช่วงนี้คดีที่ศาลก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรดัง
อืมเรื่องอะไรดีนะ
งั้นเราคุยเรื่องนี้กันไหมพี่พอดีมีคนแถวบ้านหนูอะค่ะ
ๆครับ อ่ะ
ผู้ชายขับรถมารับผู้หญิงไปกินก๋วยเตี๋ยวยังไม่ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเลยพี่เจอตำรวจตรวจ
ครับ
แฟนเขาดันมียามา
มียา
ใช่
ยาอะไร
ยาบ้านี่แหละพี่
อ๋อมียา
อืมมียาบ้า
เสพติด
มียาเสพติดภาษากฎหมายเรียกว่ายาเสพติดเอ๊ะแต่ผมมองนะ
อ๋อ อ่าอ่า
มองในทางที่ดีผมว่ามองเขาเป็นคนมีอาชีพนะพี่
ครับ เอ้ยมียาเสพติดมีอาชีพด้วยเหรอ
อ้าว
อาชีพอะไร
อาชีพพี่ต้องฟังดีๆมีอาชีพเป็นเภสัชพี่
เออ เภสัชเนี่ยนะโอ้
เภสัช แต่ถ้าชื่อเต็มๆเขานี่เภสัชกีทา
เออ เปเดี๋ยว
พี่รู้ไหมไอ้เภสัชกีทาคืออะไร
เภสัชกีทามันวิ่งนี่หว่าอะไรตกลงมันคืออะไร
อ่า เรียกสั้นๆเลยวิ่งยา
อ๋อวิ่งยาเด็กเดินยาอันนี้เคสนี้ไม่ใช่วิ่งยาใช่ไหม
อืม
ไม่
ขี่
ขี่มอไซค์พี่ไม่
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่
วิ่ง
โอเคไม่ได้วิ่งไม่ได้
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้วิ่ง
อืม
แว้นยาโอเคเป็นแว้นยาอ่ะแล้วเจอยาเยอะไหมเนี่ย
<laughs> แว้นยา
เจอก็หลายถุงอยู่นะ
หลายถุงเนี่ยอ๋อหลายถุงหลายถุงอ่ะแล้วตกลงโดนซิลไปแล้ว
โดนไปแล้วทีเนี้ยผู้หญิงงงเลยไม่รู้เรื่อง
โอเค ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้อะไรเลย
แล้วโดนจับมาร่วมกัน
ใช่ตำรวจตั้งข้อหาเลยร่วมกันทีเนี้ยผู้หญิงงงเลย
มียาเสพติดไว้ในครอบครองใช่ไหม
ร่วมได้ยังไง
อ๋อ
อืม
โอเค
ผู้หญิงถ้าดูเท่าที่ฟังเนี่ยเขามองว่าผู้หญิงเนี่ยน่าจะไม่รู้เรื่อง
นะ ไม่รู้อีกแล้ว
เออไม่รู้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 
ไม่รู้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 เหมือนลุงแถวเนี้ยนะโอเค
<laughs>
โอ้ยเราจะโดนทำวี่มาถึงบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เออ
โอเคทีนี้เรามาดูก่อนนะครับเรื่องยาก่อนนะครับน้องนะเรื่องยาเนี่ยต้องดูก่อนว่าถ้าเป็นยาบ้า
อ่าครับ
กรณีผมไม่รู้ว่ายาอะไรนะถ้าเป็นยาบ้าเกิน15เม็ดเขาก็จะตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่ามีไว้เพื่อจำหน่าย
อืม อืม
ถ้าเป็นยาอย่างอื่นอย่างสมมติยาน้ำแข็งเงี้ย
ยาน้ำแข็ง
น้ำแข็งเงี้ยนะครับ
เรียกว่าอะไรพี่ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวใหญ่ <laughs> ศัพท์ทางวิชาการไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
เขาเรียกยาไอซ์สมมตินะยาไอซ์เนี่ยก็จะดูน้ำหนักหรือคำนวณสารบริสุทธิ์เกิน 375 มิลลิกรัมเขาก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ครับ อ่า
ทีนี้ที่เขาตั้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันเนี่ยมันต้องดูนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆทางตำรวจเขาจะจับสุ่มสี่สุ่มห้านะครับมันต้องมีข้อมูล
อืม อ่า
ก่อนที่เขาจะจับเนี่ยถ้าเขาไม่ทำการล่อซื้อแสดงว่าตัวผู้ชายเนี่ย อาจจะมีปัญหาว่าทางตำรวจเขาอาจจะมีข้อมูลมานานแล้ว
อืม
ว่าไอ้คนนี้มีพฤติการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วจังหวะอาจจะบังเอิญพอดีอาจจะได้ข่าวในวันนั้นเลยว่ากำลังจะเอายาเสพติดไปส่งไงเขาก็เลย
อืม
รวบ
แสด
ทีนี้การปัญหาร่วมกันเนี่ย มันมีปัญหาอย่างนี้ว่าเอาแล้วฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ
อา
อาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้นะ
อา
ว่าแฟนมียาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี้มันต้องดูพฤติการอย่างนี้ครับว่าน้องผู้หญิงเนี่ยเขารู้เห็นการกระทำของแฟนเขามาก่อนหน้านี้ไหม
อื อย่างเช่นถ้าแบบว่าคบกันไม่นานอย่างคบกันมาได้2อาทิตย์เขามาชวนรับไปกินข้าวก็อาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้
อ่า แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยคุณคุยกันยังไงคุณรู้ไหมว่าผู้ชายทำงานอะไรมีที่อยู่ไหน
อื ม
ไม่ดูส่อง Facebook หรือคุยกันปรากฏว่าไอ้นี่ไม่มีงานการทำเลยแต่มีเงินใช้อันนี้ก็แปลกๆนะ
อา
แล้วอย่างที่สองคือมันแบ่งหน้าที่กันทำไหมล่ะ
อ๋อแล้วแบ่งหน้าที่มันเป็นไงพี่
เอาอย่างสมมตินะสมมติก่อนหน้าจะมาโดนจับใช่ไหม
ครับ
มาอีกซอยหนึ่งผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแฟนซ้อนอย่างเงี้ยอยู่ๆผู้ชายปาดเข้าไปหาใครไม่รู้ยืนอยู่ข้างถนนแล้วมันเหมือนของยื่นของกันปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วขี่ไป
อืม อา มุมมืดมุมมืด <chuckles>
มุมมืดอยู่ๆไอ้ไม่มีพูดทำเพลงเลยปุ๊บปุ๊บไปเลย ไอ้อย่างเงี้ยคุณก็น่าจะเอะใจได้ใช่ไหม
อืม เอ
หรือไม่อยู่ๆเขาให้คุณถือถุงอะไรแล้วขี่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วเจอใครก็ไม่รู้แล้วก็ไอ้ส่งปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็น่าผิดสังเกตคุณน่าจะรู้ได้คุณน่าจะรู้ได้
อา อื มน่าจะคาดหมายได้
น่าจะคาดหมายได้แต่ว่าก็มีบางเคสนะครับซึ่งบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้จริงๆผมเคยเจอมาแล้วหลายเคสเลยอย่างเช่นน้องผู้หญิงทำงานโรงงาน
อืม อืม
แล้วเลิกงานมาพอดีแล้วก็ผู้ชายก็มาบอกเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ครับ อา
มีหลักฐานยืนยันได้ว่าเขาออกมาจากโรงงานเลย
อืม
ยังไม่ทันจะแต่งตัวอะไรเลยเสร็จปุ๊บผู้ชายพาไปเลยแล้วไปโดน อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่รู้จริงๆ
อืม อืมก็เป็นประโยชน์ด้วย
เพราะเป็นประโยชน์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละคดีนะครับมันเป็นรายเคสไปเคส
ครับ
by เคสไม่สามารถบอกได้ว่าทุกเคสจะต้องเป็นแบบนี้
อืม จะต้องเป็นเหมือนกัน ข้อเท็จจริงของแต่ละคนในการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
อา
นะครับเพราะฉะนั้นก่อนเวลามีปัญหานี้น้องเอ็มนะ
ครับ
โดนจับโดนอะไรต่างๆพวกนี้แนะนำเลย ย้อนไปฟัง EP ที่แล้วมี 5 EP ไล่ลองฟังดูแล้วคุณจะค่อยๆเข้าใจว่าอ๋อกฎหมายมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหายังไง
อา อา
ก็ปรึกษาทนายความก่อน
ควรที่จะปรึกษาทนายเป็นเมนหลักอา
ถูกต้องถูกต้อง จะให้การอะไรก็ปรึกษาทนาย
สรุปเลยนะครับพี่ที่น้องเขาโดนเนี่ยโดนเพราะไปด้วยกัน
เอาแน่นอนครับก็ไปด้วยกันเขาต้องตั้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนแหละ
อา
ส่วนจะถึงหรือไม่ถึงร่วมกันหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
อาเท่าที่ฟังมาแนะนำเนี่ยควรจะมีทนายความตั้งแต่เบื้องต้นเลย
เพื่อรักษาสิทธิ์ของเขา
อาเพื่อรักษาในรูปคดีของเขา
โอเคนะ ครับ ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับก็ยังไงนะครับผมก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับทั้งเพจทนายจิ๊บแล้วก็ YouTube ทนายจิ๊บชื่อเดียวกันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ
ครับสำหรับพวกเรานะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ